ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงกับตูดของนายดิ
ขอโทษครับ
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไปกันนะ ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงกับตูดของนายดิ
ขอโทษครับ
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไปกันนะ ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงกับตูดของนายดิ
ขอโทษครับ
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไปกันนะ ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงกับตูดของนายดิ
ขอโทษครับ
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไปกันนะ ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงดิ
ขอโทษครับ
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไปกันนะ ทั้งที่มันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ อาจจะลองเริ่มจากแบ่งปันสิ่งดีๆ แนะนำสิ่งที่เหมาะที่ควร ไม่แน่นะ สิ่งที่ฉันทำอาจจะทำให้ฉันได้เพื่อนแบบที่ต้องการจริงๆก็ได้ เอาล่ะฉันจะเริ่มมาตั้งแต่วันนี้
ดูสินมสด วันนี้ฉันกินสตอมาด้วยแหละ
นายอยากจะให้ฉันทำยังไงกับตูดของนายดิ
ขอโทษครับ
ขอตัวลา
หรือจริงๆฉันนั้นเป็นหมาที่ป่าเถื่อนเกินไป